เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ก่อนที่จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีมิจฉาชีพ เข้ามาในกลุ่มนักสะสมเยอะมากนะครับ หลอกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลิงก์เข้าไปนะครับ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ บอกได้เลย มีคนประกาศรับซื้อแล้วบอกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องลิงก์เข้าไป พร้อมกับให้โอนเงินทำใบรับรองครูโด่งบอกเลยนะครับ ทั้งหมดเป็นมิจฉาชีพ ตอนนี้เพจของครูโด่งก็โดนมิจฉาชีพเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ยังคิดอยู่ว่าจะปิดเพจอยู่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เป็นเพจของครูโด่งอย่างเดียวนะ เพจเหรียญกษาปณ์ทั้งหมด ทุกช่องทางนะครับ โดนโจมตีทั้งหมดนะครับ โดนบล็อก โดนอะไรบ้างทั้งหมดนะครับ เตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับฟังให้ดีนะ ถ้าเป็นของ ตอนนี้ 99% เป็นมิจฉาชีพนะครับ พอเพื่อนๆพี่ๆน้องทักไปปุ๊บหลอกให้ทำใบรับรองเลย พอหลอกให้ทำใบรับรองแทนที่เราจะได้เงินเรากลับต้องโอนเงินมาให้ก่อน ฝากเอาไว้นะครับ ตอนนี้ระบาดหนักเลย สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ขอบอกได้เลยเหรียญนี้มีการค้นพบค้นเจออีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาท คุดเฉียง ปี 2524 ช่วงสงกรานต์นี้ใครกลับบ้านครูโด่งอยากให้กลับไปเช็คนะครับที่บ้านเนี่ย ถ้าใครมีปี 2524 ราคามีแน่นอน ราคามีแน่นอน แต่ถ้าเกิดเรามีเหรียญแบบนี้ แล้วไปติดต่อ มิจฉาชีพ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหมันระบาดมากเลยเนี่ยในกลุ่มนักสะสมนะครับ คนที่เป็นแอดมินนี่บล็อกกันไม่แทบไม่หวัดไม่ไหวเลย ไม่แน่ใจว่าน่าจะทำงานกันเป็นทีมเป็นขบวนการครูโด่งบอกได้เลยนะครับ ต้องระวังตัวไม่มีใครระวังตัวเราได้ดีเท่ากับเราตัวเองของครูโด่งก็มีเลยเนี่ยเขาทักเข้ามาครูโด่ง ถ้าครูโด่งมีเหรียญนี้ หนูจะขอซื้อนะคะ หรือถ้าเกิดไม่มี นี่ระวังนะครับทำคลิปนี้มาบอกเรื่องเหรียญด้วย บอกเรื่องความระมัดระวังตัวด้วยต้องระวังเลยนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆ แค่นี้นะครับอ๋อเหรียญนี้กลับบ้านสงกรานต์เช็คดูให้ดีนะครับ ปี 2524 หลักแสนนี่เหรียญจริงแน่นอน ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.